Softbox จากทาง Ulanzi ครับ ด้านในมีกระเป๋าถือมาให้แบบนี้ มันจะมีวงแหวนแล้วก็มีน็อตตัวนี้ทำการใส่ก่อน มันคือเมาส์ Bowen mount นั่นเอง นี่ไขน็อต2ตัวนี้ออกมาก่อน จากนั้นทำการหมุนน็อตตัวนี้เข้าไป อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมซื้อมาใช้เองนะครับทำไมผมถึงซื้อมาใช้เอง มาดูกันสำหรับผมนะครับ softbox แต่ละประเภทเนี่ยมีทั้งแบบดีแล้วก็ไม่ดี แบบดีก็คือวัสดุมันจะแข็งแรงเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็พกพาได้ง่ายไม่แตกหัก ในขณะที่บางอันอาจจะเป็นพลาสติกทำให้อายุการใช้งานมันค่อนข้างสั้น มันก็อยู่ที่ความต่างของวัสดุ ส่วนผ้ากรองแสงหรือว่าพวกกิจอะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันน่าจะคุณภาพเดียวกัน แต่ตัวนี้มันพิเศษอย่างหนึ่งตรงนี้ครับ เสร็จแล้วครับ มันล็อกง่ายมากๆเลยครับ เราก็จะได้ตัว Parabolic Softbox แบบนี้แล้วนะครับ วิธีการปลดง่ายมากครับ มันจะมีสลักตรงนี้ครับ นี่ให้เราดึงนะครับ แล้วก็กดมันลงนิดหน่อยปึ๊บ นี่ แค่นี้เรียบร้อย ง่ายมากครับ เวลากาง ก็ปลดล็อกก่อนหนึ่งครั้งปึ๊บ ให้มันเป็นอย่างนี้ จากนั้นก็เอามือเราเนี่ยแหละ ดันปึ๊บ เสร็จแล้วครับ ไวมาก มันคือ softbox ที่กางได้ไว ในขณะที่ตัวอื่นเนี่ยมันต้องดึงสลักทีละก้านทีละก้านนะครับ ตัวนี้มันกางแค่นี้เสร็จแล้ว มันเลยเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องเก็บ softbox บ่อยๆ แล้วออกไปใช้งานด้านนอกครับ วัสดุมันก็แข็งแรงด้วยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือผ้า soft ที่เขาให้มา ผ้า soft จะมีแค่ชั้นเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอันหนึง ปกติเนี่ยมันจะมี 2 ชั้นนะครับ มีซับด้านในแล้วก็ซับด้านนอกนะครับ ซับด้านในเนี่ยคือกันไฟมันเป็นดวงๆ แต่ว่าซับด้านนอกเนี่ยก็คือซับแสงปกติเนาะ อันนี้มันมีอันเดียว feel ประมาณของ Nanlite เลยครับ Nanlite ก็จะมีแค่อันเดียว แต่ถ้าเกิดซื้อของ Godox หรือว่าตัวของ Night Photo นะครับ มันจะมีตัวซับด้านในให้ด้วย แต่ก็จะไม่ได้ Quick Release แบบนี้นะ เพราะงั้นนะครับก็ชั่งใจดูครับว่าไอ้ผ้าด้านในเราเนี่ยมันจำเป็นไหม หรือว่าเราอาจจะไปหาซื้อเพิ่มก็ได้ครับ เพราะว่าที่ตัวด้านในเนี่ยมันก็จะมีรู ตรงนี้นี่ ตรงนี้นะครับ สามารถใช้ต่อผ้าด้านในได้อยู่ แค่มันไม่ได้แถบมาเฉยถ้าเกิดเรามีของเก่าอยู่แล้วก็เอามาใช้ได้ครับ ประกอบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตอนนี้แสงที่ทุกคนเห็นนะครับ มันมาจากไฟดวงเดียวที่ไม่ได้ใส่ soft หรืออะไรเลย มันเลยแข็งครับ เห็นไหมว่าตัวผมเนี่ยเงาเนี่ยชัดเจนมากๆ นี่ครับผมใช้ไฟตัวนี้อยู่ ก็ผมมีแค่ไอ้ผ้าอันเนี้ยเป็นตัวกรองแสงนะครับ ใส่กับตัว reflector ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองใส่ตัว soft เข้าไปกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมใส่ softbox เป็นที่เรียบร้อยแล้วขนาด 90 เซนติเมตรนะครับ สังเกตได้ว่าเงาด้านหลังผมมันจะจางไปนะครับ แล้วก็แสงจะนุ่มนวลแบบนี้เลย ซึ่งเขามีตัวกิดรังผึ้งให้ด้วยนะครับผม กิดรังผึ้งเนี่ยก็จะเอาไว้กันแสงมันล้นออกไปด้านหลังนะครับ อย่างเช่นตอนนี้คือมันสว่างทั่วตรงนี้เลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่กิจตัวนี้นะครับ มันก็จะ scope แสงให้สั้นลงมาอีกทำให้ด้านหลังเนี่ยมันมืด พอด้านหลังมันมืดปุ๊บ เราสามารถเอาไฟที่เป็น RGB หรือว่าไฟต่างๆ มาตกแต่งได้ มันก็จะได้เป็น feel cinematic ที่แบบหน้าสว่าง แต่ว่าข้างหลังเนี่ยมืดหรือว่ามีตัวแสงตกแต่งนั่นเองนะครับผม แต่สำหรับผม ยังไม่ได้ใช้ก็เลยขอยังไม่แกะให้ดูนะครับส่วนกระเป๋าด้านในก็ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีช่องไม่มีอะไรให้ใส่เลยนะแต่ถ้าเกิดใครที่สนใจเนี่ยราคามันอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะครับแต่สามารถใช้โค้ดในทาง Shopee หรือว่า Lazada หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนสามารถหาได้นะครับเพื่อลดราคาลงไปได้อีกแล้วก็เราสามารถเข้าไปที่เว็บของทาง Ulanzi Thailand นะครับกรอกโค้ด Drunk Story ตัวใหญ่นะครับก็จะได้ลดราคาลงไป 10% นะครับยังไงก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะครับอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับหรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับลองเข้าไปกดดูกันได้นะครับผมส่วนตัว softbox ตัวนี้ผมชอบมากเลยเพราะว่าด้วยความที่มันกางไวเนี่ยแหละแล้วก็การพับเก็บมันขนาดมันเล็กแค่นี้เองอะครับถ้าเทียบกับ softbox ปกติที่มันจะใหญ่มากๆตัวนี้ผมสามารถพกติดรถเอาไปไว้ถ่ายด้านนอกได้ประจวบกับผมมีไฟตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่แล้วก็คือเจ้าตัว Ulanzi VL 120 RGB นะครับเพราะงั้นเนี่ยเซตเนี้ยผมเลยชอบมันมากๆเพราะว่ามันทำให้ผมเนี่ยใช้ถ่ายงานด้านนอกได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเลยยังไงก็ลองดูนะครับผมถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีอะไรมาให้ดูกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับไม่ได้ลองลดแสงตรงนี้หนึ่งไหมตอนนี้ผมใช้กำลังไฟอยู่แค่ 20% เท่านั้นเองแต่ว่าเลนส์ผมเนี่ยเป็น f 1.8 ทำให้ภาพที่ได้เนี่ยมันค่อนข้างสว่างแต่ความจริงเนี่ยคือบรรยากาศค่อนข้างมืดนะครับเดี๋ยวผมจะลองอีกเทคนิคหนึ่งให้ดูก็คือการวางไฟเฉียงออกจากตัวนะครับมันจะให้ feel cinematic มากๆลองมาดูนะครับมันคือการวางไฟไว้ข้างตัวแบบนี้นะครับเพื่อให้เกิดเป็นเงาสองฝั่งแบบนี้นะครับก็จะได้อีก mood หนึ่งไปเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ